วันนี้เรามาดูความแตกต่างของคำศัพท์ภาษาอังกฤษ 2 คำนี้กันนะครับผม คำซ้ายมืออ่านว่า suite suite เหมือนกับรสชาติหวานนะครับ sweet ส่วนคำฝั่งขวามืออ่านว่า suit suit นะครับผม ไปดูนะว่ามันใช้งานต่างกันยังไง แปลว่าอะไรบ้างนะครับผม เริ่มต้นจาก suite ก่อน suite มีความหมายว่าห้องชุดนั่นเองนะครับ เวลาเราไปพักที่โรงแรมใช่ไหมครับผมแล้วห้องที่มันหรูๆแพงๆ พื้นที่ใหญ่ๆ กว้างๆ แบ่งเป็นหลายๆ ห้องเนี่ย เราเรียกว่า suite ไม่ใช่ห้องสูทนะ อ่านว่า suite นะครับในภาษาอังกฤษ ไปลองดูตัวอย่างประโยคครับ The view from our suite on the top floor was incredible. The view from our suite on the top floor was incredible. จะมีความหมายว่าวิวจากห้องสวีทของเราที่อยู่ชั้นบนสุดเนี่ยมันสุดยอดมากๆเลย อีกรอบนะมันอ่านว่า suite นะไม่ใช่ห้องสูทนะ มันคือ suite นั่นเองครับ ส่วนคำคำนี้นะครับผมคำคำนี้อ่านว่า suit นะครับ suit เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยานะครับผม ถ้าเป็นคำนามก็คือชุดสูทนั่นเองนะครับผม ตัวอย่าง He wore a gray suit to the job interview. He wore a gray suit to the job interview. จะแปลว่าเขาเนี่ยใส่ชุดสูทสีเทาไปสัมภาษณ์งาน ส่วนถ้าเป็นกริยานะครับ จริงๆก็มีหลายความหมายนะครับผม ความหมายที่1เนี่ยสามารถแปลว่าเหมาะสมเข้ากันได้ดีอะไรประมาณนี้ได้ ตัวอย่าง That new haircut really suits you. That new haircut really suits you ก็จะแปลว่า ผมทรงใหม่เนี่ยเข้ากับคุณมากเลยนะ เข้ากันได้ดีเหมาะสม ส่วนอีกความหมายหนึ่งที่เป็นคำกริยาเหมือนกันนะครับ นิยมใช้เวลาเรานัดหมายใครสักคนเนี่ย มันสามารถแปลออกมาในเชิงคำว่าสะดวกได้นะครับผม ตัวอย่างนะ You can pick any day that suits you best. You can pick any day that suits you best. จะมีความหมายว่าคุณอะเลือกวันไหนก็ได้ที่คุณสะดวกที่สุด ก็คือแบบเลือกวันที่สะดวกที่สุดสำหรับคุณได้เลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ในที่นี้ก็จะแปลออกมาในเชิงความหมายว่าสะดวกนั่นเองครับ ย้ำอีกรอบนะครับผมคำคำนี้อ่านออกเสียงว่า suite suite ให้จินตนาการคำว่ารสชาติหวานนะครับผม sweet มันเป็นคำพ้องเสียงกันของคำนี้นั่นเองนะครับ suite ไม่ใช่สูตรนะ sweet คำศัพท์ที่เอามาฝากวันนี้คำศัพท์คำไหนหรือความหมายความหมายไหนเนี่ยเป็นความหมายใหม่สำหรับเราบ้างช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนจะไม่ค่อยคุ้นกับมันแล้วเราเพิ่งได้เรียนอะไรแบบนี้ครับผมช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย ส่วนใครสนใจเรียนคอร์สสนทนาอยากพูดภาษาอังกฤษได้อยากมาฝึกภาษาอังกฤษกับติวเตอร์สามารถทักไปที่ตรงนี้สอบถามรายละเอียดเรื่องคอร์สเรียนได้เลยนะครับไขสงสัยคำศัพท์ชวนงงคำศัพท์ที่คนใช้ภาษามักจะสับสนเวลาเราใช้งานมันในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับติวเตอร์รวบรวมคำศัพท์เหล่านั้นไว้ในไฟล์ PDF ไฟล์นี้มีทั้งหมด 28 บทเรียนด้วยกันนะครับผมตัวอย่างบทเรียนเนี่ยก็จะมีอยู่ตามข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะถ้าสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับมีตัวอย่างประโยคมีคำแปลให้ชัดเจนเราจะได้เข้าใจว่ามันใช้งานต่างกันยังไงนะครับ